ด้านที่สองสุกเรียบร้อยนะครับ ปัดเหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ ผักชีต้นหอม ใบกะเพรานะครับลงไปเลย นี่ครับพี่น้องครับ ลองไปแยกกันพอเดอร์ครับพี่น้องครับสูตรนี้ยันต์ชาแนลขอนำเสนอครับเหมาะเด็ดขาดครับ รับประกันเลยครับความเข้มข้น ก็ตัวอูตัวน้ำลายแตกเลยครับอ่าครับปลากันติดตัวกับเข้าครับพี่น้องครับ หิวครับหิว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  นะครับพี่น้องต้องหลังซ้ายครับ เพราะมันเด้งดึงเด้อ ดึงดังดึงดัง นี่ครับพี่น้อง ตึงตับตึงไส้อ่อน นี่ครับ ดึงเลย ใบกะเพรา ครับผมสวัสดีครับยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนลวันนี้ เนี่ยเมนูฉู่ฉี่ปลา ครับ ฉู่ฉี่ปลาสูตรยันต์ชาแนลนะครับบัดใจน้ำกะทินะครับ ทั้งภาคเหนือบัดเน้นกะทินะครับ นี่ครับเอามาพอวัตถุดิบของครับ ปลานิลนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับใครจะ ดัดแปลงไปใจป่าชนิดอื่นก็ได้นะครับแต่ใจพริกแกงสูตรเดียวกันครับ นี่ครับฉู่ฉี่ปลาสูตรยันต์ชาแนลนะครับ พริกแห้งหอมขาวหอมแดงกะปิ ขมิ้น ใบมะกรูดตะไคร้นะครับ น้ำปลาร้านะครับ รากผักชี ผักป้อมต้นหอมนะครับ ผักชีใบเลื่อย ถ้าไข่มีผลมะกรูดนะครับกระปอก เอาเปลือกของผลมะกรูดมาตำด้วยพริกแกงได้ครับมันจะเพิ่มความหอมครับ นี่คาดมาได้หำตัวนึงครับเป็นตัวชูรสนะครับนี่ครับใบกะเพรานะครับเดี๋ยวถ้าสุกแล้วเราเอาโรยหน้าครับมันจะหอมครับ เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นี่ครับ วัตถุดิบฉู่ฉี่ปลานิลของยันต์ชาแนลนะครับกินกับข้าวหนึ่งฮ้อนๆจำเนอนะครับ น้ำเข้มข้นครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ถ้าผมถ้าชอบคลิปนี้ของยันต์ชาแนลนะครับช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ยันต์ชาแนลจะได้มีกำลังใจเนาะพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันเลยครับเอาวัตถุดิบทั้งหมดนี่ครับไปโขลกตำให้ละเอียดนะครับ จะขอเวลาตำพริกแกงกันเนาะ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับพริกแกงเขาครับนี่ครับ โขลกตำ วัตถุดิบทั้งหมดนะครับโขลกตำหมดนะครับ ได้พริกแกงเขาครับนี่ครับสีสันหน้าตา หอมแดงนี่เขาใส่หลังสุดเลยนะครับ เดี๋ยวยอดน้ำปลาห้าน้อยเหมาะเด็ดขาดครับ สูตรนี้บ่ใจน้ำกะทินะครับพี่น้องครับพอดีมีพี่น้องเป็นตักมาซูซีทำไมไม่ใส่กะทิ นี่สูตรภาคเหนือเนาะครับนี่สูตรของยันชาแนลครับบันเน้นกะทินะครับ ถ้าคนใดชอบก็ประยุกต์ดัดแปลงใส่ได้นะครับ นี่ครับเอาละครับตั้งหม้อตั้งกระทะเลยครับ ยันชาแนลจะขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะครับใส่ลงไปเห็นน้อยป้าดแสบหนัวครับพี่น้องครับ นัวเด็ดขาดครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลในคลิปนี้ด้วยนะครับ เปิดรับชมกดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับพอน้ำมันเขาห้อนแล้วครับเอาพริกแกงที่เขาตำไว้ลงไปคั่วเลยครับพี่น้องครับ มาเด็ดขาดกันแล้วกันครับพี่น้องหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านครับนี่ครับลงไปเลย อือ มาแล้วมาแล้ว อาหาร สุดยอดของยันชาแนลในวันนี้ครับ นี่ครับความหอมจะไฟอ่อนๆครับ คั่วไปเลยๆนะครับ เพื่อพริกแกงเขาหอมๆเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับพริกแกงเขาหอมแล้วครับเอาปลานิลลงไปเลย เอาปลานิลลงไปเดี๋ยวเขาเติมน้ำนะครับ นี่ครับเติมน้ำลงไปเลยครับ ขาดไม่ได้ก็น้ำล้างครกนะครับพี่น้อง นี่ครับ เราใส่ น้ำเพื่อท่วมป่าเลยนะครับ เดี๋ยวก็ปรุงรสรอน้ำเดือดนะครับ หม้อเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับน้ำเดือดแล้วครับปรุงรสเลยครับเกลือเล็กน้อย ผงนัวรสดีนะครับปรุงรสลงไปเลยครับ นี่ครับแล้วแต่ความชอบเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอป่าซุกนะครับกับ ปีนลายนะครับ กลับด้านไอ้เนาะ กลับด้านมัน นี่ครับพี่น้องเดือดปุดๆเลยซาใจครับ เดี๋ยวเขานึ่งจำเนอครับ น้ำข้นๆเลยครับ เอ่อดอกน้ำแกงเอาดอกเข้มข้น สูตรเข้มข้นครับพี่น้อง น้ำลายแตกแล้วครับหิวข้าวครับ นี่ครับพี่น้อง สีสันหน้าตาซูซีป้าสูตรยันชาแนลครับ ไม่ใช่กะทินะครับ ถ้าคนได้ชอบกะทิก็เอากะทิลงไปเห็นน้อยก็ได้ครับ ยันชาแนลบะชอบนะครับ เอาละครับเดี๋ยวรอป่าซุกครับ น่ากินไหมครับพี่น้อง อ่าต่อข้าวสวยสักจานเนาะ ราดลงไป เหมาะเด็ดขาดครับเดี๋ยวถ้าสุกแล้วเดี๋ยวเราเอาผัก ป้อมต้นหอม ผักชีต้นหอมนะครับแล้วก็ ใบกะเพรานะครับ เขาโรยหน้าหอมเด็ดขาดครับพี่น้องครับ เอาน้ำเด็ดปุดๆซาใจเลยครับ ดูกันครับพี่น้องโอ้โหสีสันสวยงาม จัดจ้าน ดูครับเดี๋ยวเรากลับด้านเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับเรากลับด้านเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอ สุก ตั้มนะครับประมาณห้านาทีครับ เดี๋ยวป้ากันที่โต๊ะเข้าครับ ก็ตัวหม้อเด็ดขาดน้ำลายแตกครับพี่น้อง หิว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  นี่ครับพี่น้องครับ ด้านที่สองสุกเรียบร้อยนะครับ ปัดเหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ ผักชีต้นหอม ใบกะเพรานะครับลงไปเลย นี่ครับพี่น้องครับ ลองไปแยกกันพอเดอร์ครับพี่น้องครับสูตรนี้ยันต์ชาแนลขอนำเสนอครับเหมาะเด็ดขาดครับ รับประกันเลยครับความเข้มข้น ก็ตัวอูตัวน้ำลายแตกเลยครับอ่าครับป้ากันติดโต๊ะกับข้าวครับพี่น้องครับ หิวครับหิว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  ซูชิปลานิลสูตรยันต์ชาแนล ช่วยกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับยันต์ชาแนลครับครับผมยันต์ชาแนลในคลิปนี้เมนูฉู่ฉี่ปลาสูตรยันต์ชาแนลครับมาครับพี่น้องครับเอ่อก็หิวข้าว เสร็จเรียบร้อยครับกับขั้นตอนการเนี่ยนะครับ พี่น้องลองเอาไปประยุกต์ดัดแปลงดูได้ครับสูตรนี้เหมาะครับ ยันต์ชาแนลกินมาได้ถูกใจสลวดเลยครับ มันจะเข้มข้นมันจะหอมครับ ใส่ใบกะเพราหอมใบกะเพราครับ นะครับ หิวข้าวครับ เนื้อปลาขาวๆครับพี่น้อง ใบกะเพรา หอมใบกะเพราครับ อืมน้ำแกงเข้มข้นครับ ครับพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าอร่อยนะครับลองไปเนี่ยพอเดอร์ครับพี่น้องครับ รับรองครับติดใจเลยครับ เนี่ยป่างามด้วยว่ะเขาเจ้าพ่อเขาสมบูรณ์ครับ มับเขาให้ ปลาไหมครับหวานครับเนื้อปลาหวานขนาดเลย ห่อนๆเลยครับ กินกับข้าวนึ่งครับนี่ อุ่นข้าวเย็นครับ เสียดายมัน นี่ครับพี่น้อง น้ำเข้มข้นนะครับหอมครับหอมตะไคร้ หอมขมิ้น หอมใบมะกรูด หอมกะเพรา น้ำแกงเขาครับน้ำแกงเขาพี่น้อง น้ำแกงเข้มข้นครับ อร่อย เป็นเมนูที่เนี่ยให้น้ำลายแตกขนาดเลยครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็ส่วนตองส่วนตองส่วนท้องมันนะครับ ก็ต้องหลักซ้าย ต้องหลักซ้ายครับพี่น้องครับนี่ครับ นุ่มๆถึงดังต้องหลักซ้ายครับ เพราะมันเด้งดึงเนาะดึงดังดึงดัง หวานมันนุ่มครับ นี่ไส้ไส้ป่าครับ ยันชาแนลจะเอาไส้ขมมันออกนะครับไส้แกมันออกละเหลือแต่ไส้ขาวๆไส้อ่อนๆนะครับ แล้วมันต้องมันครับสุดยอดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ตึงตับตึงไส้อ่อนนี่ครับ ไส้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อ่ามาตับมันเนาะ ดึงดังดึงดังเลยครับเด้งดึงเลย ใบกะเพรา ตับมันแต่อันบ่าพี่น้องเหรอ ตับมันครับ ห่อนของเราเลยพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับสิบกว่านาทีแล้วครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับเดี๋ยวป้ากันในคลิปเมนูต่อไปครับยันต์ชาแนลจะเสนอเมนูอย่างนะครับเป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้กันครับ ขอบคุณครับ อ่ากินต่อครับพี่น้องกินต่อ ซาใจ เนื้อปลาหวานครับ